สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวานเฉยๆนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับทางด้านของ Deckprofile กันแล้วนะไม่มี deck meme นะยังก่อนพักก่อน deck meme นะเพราะว่าทำจนคนทักเป็นมีมการ์ดไฟไปเลยพาย <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็อยากจะมาทำ Deckprofile นะกันครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิป unbox ไปนะของพี่โอมเนาะก็จะเป็น deck ทางด้านของจอแปดริ้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันได้เป็น deck ที่เรียกได้ว่าค่อนข้าง anti meta อย่างเกียร์โดยเฉพาะเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะ สามารถสร้างประสิทธิภาพได้แรงมากพอที่ทำให้เกียร์ไม่สามารถที่จะฟาร์มมือทานได้ และสามารถที่จะกักเกตสู้เพื่อให้เกียร์เนี่ยไม่สามารถปิดท่าเล่นด้วยการใช้ next trade ได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นก็ได้เป็น deck ที่เรียกได้ว่าสามารถ anti เกียร์ได้โดยเฉพาะเลยนะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นที่ว่า ชนะทุกตานะครับ เล่นมามีแพ้มีชนะบ้างแล้วแต่ดวงกันนะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่ จะแรงมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการ์ดบนมือทุกอย่างเลยนะครับ เพราะงั้นก็จะมาจัดให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมจัดอะไรประมาณไหนนะครับ เพราะว่าเจนี่คนอะไรช่องก็ทำไปแล้วล่ะแต่ว่าผมเนี่ยก็จัดมาแล้วก็บอกเลยว่า list มันก็คล้ายๆกันหมดแหละเพราะในทางการเล่นมันก็เหมือนกันหมดเกือบทุกอย่างเลยนะครับ จะมีแค่บางอันที่แบบไม่ได้ใส่คนอื่นไม่ได้ใส่ผมใส่มาอะไรอย่างนี้เนาะก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ้าวก็เริ่มที่เกียร์3กันเลยนะครับในด้านของคุณตา4ใบ คุณตานี่มี skill ว่าใน turn ตัวเองครับเมื่อมีการเข้าสู่ soul นะครับจะบวก 5,000 จบ turn แล้วก็ text van auto ครับเอ้ย auto once per turn ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีครับสามารถจ่าย1 soul blast การ์ดเกียร์3ทิ้งมือ2ใบนะครับได้-1จนจบ turn ก็เป็น1ตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเอาไว้สามารถที่จะเป็นตัวตี2รอบแต่ต้นเกมได้ด้วยนะเพราะการที่มันเนี่ยสามารถตีลุกได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับและการที่มันมี deck นี้อย่างที่รู้กันนะครับเป็น deck สาย buff พลังสุดแรงควายที่เรียกว่าถ้าจะ evolution หนักกว่าใน main ไปแล้วนะครับพวกตรงนี้ก็คือมันตีแรงกว่าไดเมนแน่นอนนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเล่นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่ต้องใช้ของเยอะพอสมควรนะครับในการเล่นแต่ว่าถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะ deck ค่อนข้างมีตัวฟาร์มเยอะนะครับก็ แล้วแต่คนจะพิจารณาแล้วกันนะครับว่าจะเล่นประมาณไหนนะครับก็ใส่คุณตา4ใบเลย แล้วก็ตัวทำ combo นะครับที่ทำให้คุณตาตีรอบแรกได้แต่ตอนที่ อีกฝั่งเพิ่งขึ้นเพิ่งอยู่เกียร์2ครับหรือว่าเราเพิ่งได้ไร3ก็คือด้านของเบอร์เบิล เบอร์เบิลเนี่ยมี skill ว่าในมือครับนำตัวเองเข้า soul นะครับจิ้มตัวบวก5,000 ได้ แล้วก็จาก soul ครับเมื่อถูกออกจาก soul สามารถจ่าย1 counter blast ครับนำตัวเองขึ้นมือได้ ก็เป็นตัวที่จะเอาไว้เล่นคู่กับคุณตาในกรณีที่ว่า เราไล่คุณตาแรกใช่ไหมเราสามารถใช้เบอร์เบิลนะครับในการที่จะเข้า soul นะครับเพื่อที่จะได้ทำให้คุณตามีเกียร์3ใน soul และจากนั้นจะ buff พลังคุณตาเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับเพราะ deck นี้ค่อนข้างที่จะไม่ใช้ dam เลยนะครับแต่ถามว่าใช้ dam ก็ใช้แค่ตัวไหนก็คือบับเบิลนั่นเองเพื่อเอามารีบับเบิลขึ้นมือให้ได้หลายๆรอบนะครับ buff พลังแวร์ให้ได้ทีละหมื่นทีละหมื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะก็ได้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเล่นคู่กับคุณตานั่นเองนะครับก็เลยใส่เป็นคุณตา4บับเบิล4เลยนะสำหรับ deck นี้ แล้วก็ต่อไปอยู่กันที่เกียร์2นะครับก็ เกรด2เนี่ยค่อนข้างที่เรียกว่าใส่คล้ายๆกันหมดเลยนะผมจะใส่บางตัวเข้าเพิ่มอะไรเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ไป test มาก็รู้ว่ามันมีจุดบอดบางส่วนมานะผมก็แก้ไขจุดบอดบางส่วนตรงนั้นไปแล้วนะครับก็เริ่มจาก ใบแรกนะครับใส่ไปทางของคุณตา Hero Form 4ใบครับคุณตา Hero Form 4ใบนี้บอกว่าเมื่อสนามครับช่องมาช่องนี้สามารถจ่าย1 counter blast 1 soul blast ครับค้นหาการ์ดเกรด1นะครับที่เป็นเผ่าวิญญาณหรือวิญญาณผู้พิทักษ์1ใบนะครับจากกองการ์ดนำขึ้นมือคุณและสับกองการ์ดนะครับเป็นตัวที่เอาไว้หาเกรด1ขึ้นมือได้นะครับจากนั้นก็สามารถที่จะการ์ดใน soul ครับ auto เมื่อจากการสู้ที่ vanguard โจมตีและตีไม่ฮิตนะครับสามารถจ่ายทิ้งมือ2ครับ ride ตัวเองจากใน soul ได้นะครับก็ เป็นการ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใช้ละกันครับเอาไว้ปิดเกมแล้วก็เป็นตัวหาของนะครับเพราะว่าในกรณีที่อีกฝั่งยืนได้2 dam อย่างนี้เนาะถ้าเขาโดนเขาเลือกที่จะปล่อยคุณตา wave แรกนะครับเขาก็จะต้องโดน2คลิกทำให้ยืนเป็น4หรือ5 dam หรือคุณตาได้เลยแต่ว่าในกรณีที่ว่าเขายืนที่5 dam แล้วคุณตาตีเนี่ย5รอบ2มันตีไม่ฮิตเนี่ยแล้วอีกฝั่งคิดว่ามือน้อยสามารถปิดได้สามารถที่จะเอาคุณตา Hero Form นะครับมา ride ใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็น van ตี3รอบได้ข้อดีของมันคือ wave ครับแต่ข้อเสียคือการที่เรากลับไปเกียร์2เนี่ยมันไม่ได้ใช้ผลมันไม่เรียกว่ามันไม่ได้ใช้ผลดีกับเกียร์ นะคือมันเป็น deck เดียวที่ถ้าเล่น deck trade เนี่ยมันขอฝั่งเกียร์3มันสามารถกักเกียร์ได้เฉพาะบาง clan อย่าง Shadow สายมอเดตหรือเกียร์ สายคนไอโคโนเจ็ตนะซึ่งก็เป็นแค่ anti แค่ไม่กี่ตัวจริงๆที่ ต้องยืนเกียร์2สู้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็คือมันทำก็ดีในบางจุดไม่ดีในบางจุดเพราะว่าถ้าเรายืนเกียร์2ผลลัพธ์ของมันก็คือเรายืนหมื่นนะครับอีกฝั่งสามารถที่จะแห่ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับตอนนี้การไฟ Vanguard เริ่มเข้าสู่ meta เริ่มก่อนได้เปรียบแล้วเพราะกับว่าเราเริ่มมันย้อนกลับให้กับเราเริ่มหลังถ้าเขาตั้งตัวทันได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้คืนได้เหมือนกันเลยนะเพราะงั้นก็คิดหน้าคิดหลังแล้วกันในการปลดใช้ skill อันนี้จะความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ใส่เป็นตัวของ ทาเอะนะครับ3 4ใบเลยทาเอะเนี่ยบอกว่าเมื่อลงสนามช่อง rear ครับทิ้งมือหนึ่งนำเพลงหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็เมื่อ vanguard โจมตีตัวเองกับ vanguard บวกตัวละ5,000เป็นตัว buff พลังชั้นดีนะครับแล้วก็ตัวสามารถเก็บของได้ก็คือทิ้งมือเพื่อหยิบเพลงขึ้นมือนี่เพราะ deck นี้แล้วก็มีเพลงใส่มาเพื่อหาของอะไรก็ใส่ทาเอะไว้4ตัวเลยนี่นะถ้าก็ใส่เป็นทางด้านของ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ2ใบเจ้าแม่เนี่ยบอกว่าเมื่อโจมตี hit vanguard สามารถถ้า vanguard เกียร์3สูงกว่าไง dam soul charge แล้วก็เมื่อโจมตีไม่ hit blast หนึ่งตัวเองเข้า soul จั่ว2ใบก็เป็นตัวที่เอาไว้คืนมือในช่วงบางจังหวะครับเอาไว้เร่งฟาร์มไม่เฉยไม่มีอะไรก็เลยที่จะใส่ไว้แค่2ใบพอนะครับแล้วก็ใส่เป็นหน้าของออเดอร์ครับเป็นเพลงนะ คิซุนะมิวสิกนะครับคิซุนะมิวสิกว่า text call ช่อง rear ครับถ้า vanguard อีกฝั่งเป็นเกียร์2สูงกว่านะครับแถวหน้าบวก5,000แล้วก็มุ่งสนามครับจ่าย1 soul blast top 5นะครับนำการ์ด1ใบขึ้นมือสับกองการ์ดคือไม่ต้องแสดงนั่นเองก็สามารถที่จะเล่นคู่กับเบอร์เบิลได้นะเพราะว่าตอนที่เบอร์เบิลอยู่ใน soul เนี่ยถ้าไม่มีการถอด soul เบอร์เบิลจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ให้ van ไว้เป็นค่า cost เฉยๆเพราะงั้นแต่ถ้าเราอยากเล่น buff พลัง van เนี่ยเจ้า มิซูนะมิวสิกเนี่ยสามารถที่จะ soul blast เบิลออกครับแล้วก็ top 5ได้มือฟรี1ใบจากนั้นสามารถจ่าย1 counter blast เพื่อได้ bubble ขึ้นมืออีก1ใบด้วยเป็นการที่เรียก skill ก็คือ cost เสียจาก soul soul ก็ไม่ cost ศูนย์เปล่าก็คือ soul สามารถขึ้นมือได้ จากนั้นเราสามารถ top 5เพื่อหาของขึ้นมือได้อีกรอบหนึ่งก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าใช้ได้ดีครับก็เลยได้ใส่แค่3ใบพอนะครับใครสามารถที่จะถอดนางตะเคียนใส่คนนี้ครบ4ก็ได้นะเพราะว่าหลังจากที่ผมไป test ของพี่โตมาเนี่ย ก็คือเรียกได้ว่ามันเหมือนกับมีจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่ามันเป็นที่ว่างนะครับผมเลยเลือกปรับพื้นที่ แล้วก็ยัดตัวบางตัวเข้ามาเลยนั่นเองนะเพราะว่าเขาเกใส่ออเดอร์4ใช่ไหมแล้วของมันมีพื้นที่ว่างหนึ่งใบผมเลือกที่ลดออเดอร์ออกเนี่ยแหละแล้วก็ใส่เป็นคนนี้2ใบเพื่อติดใบเด็กเฉยๆนะใครอยากใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้แย่อะไรนะ แล้วก็เกรด1นะครับเกรด1เนี่ยก็ใส่อยู่2ใบนะก็ใส่ไปทางของท่าอินทกะนะครับ4ใบท่านอินทกะบอกว่าเทคคอนนะครับช่องใบช่อง rear ถ้าใน soul ถ้ามี soul เรามีการชื่อต่าง2ใบมากกว่าบวกพลัง 5,000 แล้วก็เมื่อลงสนามจากบนมือนะครับ top 5หาเกสาหนึ่งใบขึ้นมือ5ขึ้นมือทิ้งมือใบหนึ่งนั่นเองก็เป็นปัญหา3นะครับก็เลยใส่ไว้4ใบเลย แล้วก็ใส่ไปท่านของอาจารย์คมครับอาจารย์คมเนี่ยบอกว่า เมื่อใน turn คุณนะเมื่อจบ turn คุณนะครับสามารถนำการ์ดที่เรียกว่าผีหรือวิญญาณหนึ่งใบเข้า soul ได้จากนั้นสามารถช่อง rear ครับช่อง ACT soul blast 3นะครับจิ้มตัวหมื่นแล้วก็ถ้าที่จิ้มเนี่ยเป็นเผ่าผีหรือวิญญาณสามารถบวก15,000แทนการบวกหมื่นได้ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำ combo buff พลังคุณตาได้แรงที่สุดแล้วเพราะว่ามันบวกทีละ15,000นะครับก็สามารถที่จะถ้ากรณีที่แบบใครมี bubble อยู่ใน soul เยอะเนี่ยสามารถเอาอาจารย์คม soul blast bubble ออกให้หมดเลยก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะจิ้มแวร์บวก15,000แล้วก็ใช้ skill bubble blast 1 blast 2ก็แล้วแต่ว่ามีถอดไปกี่ใบนะก็ขึ้นมือมาได้ถ้ามี dam เหลือๆก็จะทำให้สามารถที่จะ buff พลังเพิ่มได้อีกหลายหมื่นเลยนั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่าสำคัญสำคัญเหมือนกันนะอาจารย์คมก็เลยใส่ไว้4ใบเลยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเป็นตัวเก็บ soul ได้ดีด้วยนั่นเองนะแล้วก็ใส่ทางด้านของคุณยาย Hero Form นะครับ4ใบเหมือนกันนะก็คุณยาย Hero Form Hero Form ว่าเมื่อตีหรือ boost จะบวก 5,000 ตาม force นะครับแล้วก็เมื่อจบการสู้ที่ตีหรือ boost เหมือนกันตัวเองเข้า soul จั่วหนึ่งก็เป็นตัวที่เอาไว้เติม soul แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มมือได้นั่นเองนะครับก็เลยใส่ไว้4ใบเลย deck นี้ค่อนข้างจัดมา only เพื่อให้คุณตาได้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับเพราะงั้นก็มันจะเป็น deck ที่แบบเน้น only ให้คุณตาตีแรงควายให้ได้เยอะแค่นั้นเองนะแล้วก็เกรดศูนย์นะครับก็แน่นอนครับตัวเริ่มต้องเป็นแม่นางกวักเท่านั้นนะครับสำหรับ deck นี้นะครับเป็นตัวอื่นไม่ได้นะครับ มันไม่มีกระจิกกระใจในการเล่นนะฮะแล้วก็ heal trigger นะครับ4ใบนะผมเป็นแบบ กระจิกใจในการเล่นนะฮะแล้วก็ใส่ม้าครับใช่มันคือม้า2ใบนะเป็น RPG นะครับแล้วก็เล่นเป็นคิ10นะครับก็เป็นคิธรรมดา4ใบ คิธรรมดา8ใบแล้วก็เป็นคิ Sentinel 2ใบนะครับเพราะว่าข้อเสียที่เห็นนี่อย่างก็คือ deck ค่อนข้างที่จะมือบางในบางจังหวะแล้วอีกอย่างคือมันค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียที่ว่าการที่ใส่คิ Sentinel เยอะเนี่ยมันได้แค่ shield 30,000มันก็ไม่ได้ดูที่ว่า shield มันไม่ได้ดูหนาขนาดนั้นถ้าเทียบกัน meta ตอนนี้นะเพราะงั้นก็ เลยเลือกที่จะเล่นเป็นนอร์ฟีจีติดไว้2ใบนะครับแล้วก็ใส่เป็นคิส Sentinel 2ใบนั่นเองนะครับตีติดไว้นะก็ trigger หน้าตาประมาณนี้นะฮะส่วน combo ง่ายๆสำหรับ deck นี้นะครับ ก็จะพูดถึงทีละส่วนแล้วกันเริ่มจากเกรด2ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ride line เกรด1ไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ส่วนทางด้านของเกรด2เนี่ย อย่างคุณตา Hero Form เนี่ยจะมีจุดสังเกตในการใช้ง่ายๆอยู่ครับ ก็คือถ้าสมมติเนี่ยเพื่อนๆไม่มีตัวไหนใน3ตัวนี้แล้วกันอ่ะ ในบรรดาเกรด1เนี่ยมันจะมี3ตัวเนาะซึ่ง มันจะมีอาจารย์คง คุณยาย Hero Form แล้วก็ท่านอินทกะ กรณีที่ ride คุณตา Hero Form ถ้าในมือเราขาดเกรด3ผมแนะนำว่าให้หยิบท่านอินทกะขึ้นมาเพื่อหาเกรด5 3แต่ว่า ถ้าสมมุติในมือมีเกรด3อยู่แล้ว อยากได้ตัวดีเพิ่มเติม สามารถเลือกเป็นคุณยาย Hero Form ก็ได้ครับ เพื่อเอามา ฟาร์มมือในช่วงต้นเกมก็ได้ หรือว่าเอามาเล่นตอนเกรด3แต่ว่าถ้าอยากได้มาตัว buff พลัง setting board ให้ van ตีแรงๆได้ แนะนำว่าหยิบอาจารย์คงขึ้นมาก็ได้ เพราะอาจารย์คงก็อาจารย์หยิบไม่ได้นี่หว่าใช่ป่ะเออ หยิบไม่ได้ อ่ะพูดง่ายกรณีคือ <laughs> โทษทีหยิบได้เฉพาะแค่2ตัวนี้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะหยิบมาในไหนนะคงจะหมอผีนึกวินผีชิบหาย <laughs> ก็ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะหยิบอะไรในกรณีที่ว่าถ้า มือไม่มีเกรด3นะครับ สามารถหยิบเป็นท่านอิทกะเพื่อเอามาเปิดท่าหา3ได้ แล้วก็ถ้าอยากได้ตัวตีนะครับแนะนำว่าให้หยิบคุณยาย Hero Form มา เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวตีในตอนขึ้นเกรด3หรือว่าเอามาตีแห่ช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่คนทำว่าจะหายังไงในส่วนของตอนที่เรา ride คุณตา Hero Form นะ เพราะว่าในมือเนี่ยถ้าไม่มีใบไหนก็แนะนำว่าให้หยิบมานะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่กรณีเหมือนกันนะ ถ้ากรณีที่มี 3 อยู่แล้วก็หยิบยาย Hero Form ขึ้นมาเลย แต่ว่าถ้ากรณีไม่มี 3 แต่ว่าก็แนะนำว่าหยิบท่านอิทกะเพื่อหาเกรด3ให้ได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะ คราวนี้ ขั้นตอนการเล่นคุณตาแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าคุณตาเป็น deck ที่แรงนะครับอ๋อแล้วพูดถึง force ก่อน force ที่เล่นใน deck นี้เนี่ยก็ได้เล่นเป็น force 2นะครับ ก็ใส่แค่4ใบพอเราไม่ได้เล่นเยอะเลยอยู่แล้วก็ เวลา ride เกรด3เนี่ยมันจะนับ shield บวก 5,000 ก่อน เพราะฉะนั้น สมมุติกรณีเรามี ride line ถูกต้องแล้วกันนะครับ มีผมเล่นจำลองให้ดูเลย สดๆร้อนครับ นี่1 2และก็3อ่ะกรณีเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมเรา ride คุณตา Hero Form ไป มันจะได้ gift force 1ใบและการ ride ใหม่นับเป็นการที่ได้มีการเข้าสู่ soul ใบใหม่นะครับแล้วก็ จะ buff พลังให้คุณตาฮีโร่คุณตานะครับบวกอีก5,000จากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าบอร์ดที่เอาแบบดูแรงๆจริงๆ ก็คือต้องมีไทเอะอย่างน้อย2อย่างน้อยตัวหนึ่งก็คือมีไทเอะ2ตัว นะครับแล้วก็มีอาจารย์คงเต็มไปสักตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็เอาเป็นคุณยาย Hero Form แล้วกัน ไม่ถ้าบอร์ดจะให้ออลี่สุดต้องเป็นท่านอินทกะ นี่ แล้ววิธีการเล่นเนี่ยก็ ถ้าสมมุติบอกเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเล่นเนี่ยเอาจริงๆก็คือ มันจะแรงมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับตัวทางด้านของเบอร์เบิลเลยนะ เพราะว่ายิ่งเบอร์เบิลยัดได้มากเท่าไหร่ และสามารถทำได้เยอะได้เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้คุณตาแรงมากเท่านั้น สมมุติถ้าคุณยัดไปทีเดียว4ใบ คุณตาก็จะบวก40,000 ตอนนี้คุณตา base พลังอยู่ที่ 45,000 เมื่อบวกเพิ่มเข้ามา ก็ได้เป็นทางด้านของ 45,000 บวกอีก 13,000 ได้เป็น 85,000 ไป 58,000 ถ้าบท skill ของอาจารย์คง soul blast 3ใบ soul blast bubble ออกหมด ก็ บวก van 15,000 van ก็ได้พลังเป็น 60,000 และ bubble บวก skill 3 blast เอาตัวเองขึ้นมือได้ ซึ่งเวลาเล่นมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะใช้อาจารย์คงหรือออเดอร์ในการที่จะรี bubble นะครับขึ้นมือให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะยัดเข้าไปใหม่ แล้วก็บวก van เพิ่มอีกได้ นะก็ได้เป็นอะไรประมาณนี้ ส่วนเวลาตีเนี่ยก็พอ van ตีปุ๊บทาเอะ2ตัววับ van บวกตัวละ 5,000 ตัวเอง 5,000 เท่ากับว่า vanguard จะบวกอีก 10,000 เนี่ยก็แสนหนึ่งแหละ แต่ว่าเอาจริงมันจะไม่ได้เวอร์อย่างนี้หรอก มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยสามารถทำ bubble ได้มากน้อยแค่ไหนแค่นี้ครับ เพราะว่ายิ่งทำรอบในการยัด soul และการเรียเบิลขึ้นมือได้มากเท่าไหร่นะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้คุณตาลเนี่ยแรงมากขึ้น แต่ปกติผมทำก็ไม่ค่อยถึงแสนหรอก มันแค่ 90,000 หรือว่าประมาณ 70,000 ขึ้นเท่านั้นเอง ถือว่าก็แต่จริงๆก็คือตี 50,000 นี่ก็แรงพอที่จะให้อีกฝั่งปิดเกมได้แล้วนะ ส่วนเวลาเล่นเวลาอะไรเนี่ยก็ต้องดูของในมือค่อนข้างเยอะพอสมควรนะว่าอะไรขาดหายไปนะ เพราะว่า deck เนี้ยค่อนข้างมือบิง่ายเหมือนกัน เพราะว่าคุณมีคุณตาแต่ว่าคุณไม่มี bubble คุณก็เป็นแค่ตัวตีเบาๆนิ่มๆหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าคุณไม่มี bubble แต่ไม่มีคุณตา คุณก็ไม่ควร ride bubble อยู่ดี เพราะว่ามันไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าคุณ เรียกว่าผิดไลน์ในการ ride นะ แต่ว่าถ้ามีคุณตา มี bubble อยู่แล้ว มีตัวอื่นที่สามารถถอด soul ได้ บอกเลยว่า deck นี้เล่นง่ายแน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณตาเป็น deck ที่เรียกได้ว่าต้อง only เพื่อมันจริงๆนะ เพื่อที่จะให้สามารถดึงประสิทธิภาพของมันได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปิดเกมให้ได้ไวที่สุดนะ เพราะว่ายิ่งยื้อ late เนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะทำ เรียกว่าไม่สามารถดึงประสิทธิภาพเหมือนตอนต้นเกมได้นะครับ เพราะว่ามันใช้คอร์สทุกอย่างใช้ทรัพยากรไปเยอะพอสมควรในการที่จะเล่นนะครับ เพราะงั้นก็เป็นในเกมเร็วนะครับ ที่ถ้าใครชอบความแรงชอบความแหก meta อันนี้ค่อนข้างเป็นตัวที่เรียกว่าเก่งพอสมควรเลยนะ แต่ว่าด้วยที่ว่าของค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เพราะงั้นก็ แล้วแต่ถามว่าใครมีเงินมีงบประมาณมากพอนะครับแนะนำว่าให้หาซื้อได้นะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะคอลเลคชันเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่น่าจำหน่ายเพิ่มหรอกถ้ามันจำหน่ายเพิ่มเนี่ย กูจะโพสต์เฟซด่า <laughs> หยอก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 นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ โปรโมทให้แกสักรอบแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากติดตามพี่โอมก็ไปดูคลิปที่ผม unbox นะครับ ก็จะแปะลิงก์ช่องแกไว้อยู่เนาะก็ไปติดตามที่ช่องแกได้นะครับ ก็แกก็ทำคลิปมีสาระแหละใครอยากดูคลิปที่เป็นมีในสาระดูช่องนี้ได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย